สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณ์สุดา ยามสวนรหัส หกสองสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอชิ้นงานที่เราได้มานะคะ ก็คือ ประมวลผลของประมวลผลกฎหมายของฮัมมูราบีนะคะ นี่ค่ะคือชิ้นงานของเรา อันนี้เป็นศิลาจารึกนะคะ
ประมวลกฎหมายของฮัมมูราบีนะคะ เป็นบทบัญญัติที่รวบรวมกฎหมายต่างๆ และพระราชกฤษฎีกาของพระเจ้าฮัมมูราบี ราชาแห่งบาบิโลเนียน และเป็นประมวลกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุด ประมวลกฎหมายนี้นะคะ คัดลอกไว้โดยการแกะสลักบนหินบะซอลต์สีดำสูง สองจุดสองห้า เมตร ซึ่งต่อมาทีมนักโบราณคดีฝรั่งเศสนะคะ ขุดพบที่ซูซานประเทศอิรัก ในช่วงฤดูหนาวปี หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าศูนย์สอง หินสลักนี้นะคะ แตกเป็นสามชิ้น และได้รับการบูรณะนะคะ ปัจจุบันประมวลกฎหมายฮัมมูราบีนะคะ อยู่ในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส กฎหมายดังกล่าวนะคะ เป็นกฎหมายอาญา โดยยึดหลักที่ปัจจุบันเรียกว่าตาต่อตา ฟันต่อฟัน อันหมายถึงทำผิดอย่างไร ได้โทษอย่างนั้น ซึ่งแม้บทลงโทษตามกฎหมายฮัมมูราบีจะดูโหดเหี้ยม ตามความคิดของคนสมัยใหม่ แต่การทำกฎหมายให้เป็นลายลักษณ์อักษรและพยายามใช้บังคับอย่างเป็นระบบกับทุกคน และการถือว่า เป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อนจนกว่าจะได้รับการพิสูจน์ว่าผิด นับเป็นหลักการสำคัญที่นับเป็นวิวัฒนาการของอารยธรรมของมนุษย์ มีทฤษฎีใหม่บางทฤษฎีนะคะ การนับกฎหมายฮัมมูราบี ให้สถานะอย่างประมวลกฎหมายนี้ ปัจจุบันนะคะนั้นไม่ค่อยถูกต้องนัก ความเป็นจริงเป็นเพียงอนุสรณ์สถานของกษัตริย์ฮัมมูราบี เป็นตัวอย่างกษัตริย์ที่ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมเท่านั้น เพราะในชีวิตจริงของคนย่อมมีความผิดอย่างอื่นที่ไม่ใช่การลักขโมย